ทุกคนนี่แบบว่า แต่งหน้าแล้วหน้าได้เนียนฉ่ำขนาดนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยว่าไม่ใช้ฟิลเตอร์เดี๋ยวพอหน้าสวยฉ่ำขนาดนี้ก็จะมีคนบอกว่าเอาฟิลเตอร์ออกสิ ออกยังไงดี หน้าจริงแม่ ไม่ว่าใครก็ตามถ้าเกิดได้ผิวใหม่ก็ต้องเห่อผิวเป็นธรรมดาเนาะนี่เลยค่ะหน่อยได้ผิวใหม่เพราะคู่นี้เลยอย่างคอลลาเจนตัวนี้นะคะเรามาชงกันให้ดูเลยค่ะว่าไม่มีส่วนผสมของแป้งหรือสีหรือกลิ่นใดๆเลยนะคะเป็นคอลลาเจนเพียวเกรดพรีเมียมเต็ม max dose 10,000 มิลลิกรัมเลยค่ะทุกคนอัดแน่นด้วยสารสกัดจากคอลลาเจน5ชนิดสารสกัดพรีเมียมนำเข้าจาก3ประเทศญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็นอร์เวย์คาวน้อยที่สุดทานง่ายมีอนุภาคที่เล็กมากๆดูดซึมได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วหน่อยก็ใส่กลูต้าลงไปด้วยค่ะ กลูต้าตัวนี้พัฒนาโดยแพทย์หลายท่านแล้วก็วิจัยนาน 45 ปีเลยนะคะแน่นด้วยสารสกัดที่ทำให้ผิวขาวใสเลยค่ะทุกคนดีมากๆ